สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนครับผม นี่ผมบ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บพี่น้อง บ่าวบ้านนาพาพี่น้องมากินปลาส้มพี่น้อง ปลาส้มทอดตัวใหญ่พี่น้อง ปลาตะเพียนพี่น้องนี่ โอ้ย เป็นตาแซ่บพี่น้อง แซ่บๆ แกล้มกับอันส้มผักบั่ว ส้มผักบั่วในลูกโดดนำ แจ่วพริกสดตำพี่น้องนี่ แซ่บเลย แกล้มผักเม็ก ข้าวเหนียวฮ้อนๆมาพี่น้องมา แซ่บๆ ยามเที่ยงๆนำบ่าวบ้านนาเทื่อนี้ โอ้ย <laughs> โตบักใหญ่พี่น้อง เปิดเด้อ จั่งใดล่ะ เบิ่งสีก่อน โอ้ย เนื้อพี่น้อง เนื้อแน่นๆเลย เอาระวังก้างจักหน่อย ปลาส้มปลาตะเพียนมันสิก้างหลายบัดเนาะ ก้างตัวไว ตัวใหญ่มัน เอาเข้าก่อน ข้างหน้ามีแต่เข้าพี่น้อง <laughs> ดอกกระเจียว หอม ของแซ่บพี่น้อง ปลาส้มอย่างมันเลย ก้างหลายหน่อย บ่ได้อัน แบ่งก้างออก ส้มผักบั่ว บ่ได้เป็นปานใด ความมันพี่น้อง แต่ว่าผู้ลางคนมันก็มักแบบนี้พี่น้อง บ่ส้มแฮง เส้นพร้อม มันปลาอ้วนมันตัวนี้ เข้าพี่น้อง เข้า <laughs> มัน กินกับอาหารบ้านๆ เฮาเนี่ยมันแซ่บ ข้าวฮ้อนๆ มะเขือม่วง ข้างหลัง เบิ่งก้างให้ดีพี่น้อง บ่ปาก ก้างสิหลายจักหน่อย ก้างเป็นก้างฮอด หุบตัวไว้ ส้มผักต้องคู่กับลูกโดด ก้างตัวไว้ แซ่บ ทีเด็ดพี่น้อง ทีเด็ดนี่ พื้นท้อง พื้นท้อง เอาเลย ขออนุญาตสั่นเข่าจักหน่อยพี่น้อง <laughs> ลืมติดบ่วงมานำ บ่ได้เอาบ่วงมาขวนออก ปลาส้มมันต้องยัดเข้าพี่น้องเนาะ แล้วปลาส้มของแท้ ต้องมีข้าวเหนียวยัด ยัดท้อง ยัดไส้เพิ่นว่า คันบ่ใส่อันข้าวเลยมันก็สิบ่สม ปลาส้ม โอ้ ก่อนเข้าเนี่ยพูด 5 บาทนะ <laughs> นี่ เนื้อหม่องนี้ปลอดภัยจักหน่อย แล้วอันซี่โครง หม่องแถวซี่โครงแถวอันท้องพุงสิบ่มีอันก้างตัวไว้พี่น้อง ผักเม็ก ผักบานๆ มันแซ่บคักปลาส้ม เนื้อส่วนมันแซ่บอยู่นี่ล่ะพี่น้อง ติดหล่อๆ กับอันสันหลังมันนะ กับขีบมัน มัน หนังมัน หนังมันบ่ถิ่มนะ ตัวแซ่บเลยล่ะพี่น้องเนี่ย มันๆ ซัดพื้นท้องมันก่อน หม่องแซ่บมัน ผสมเป็นพอดี มันพอดี เปรี้ยวนิดๆ บ่เค็ม นัวพอดี ข้าวเปื่อยติดใส่ตัวนี้ มีแต่น้ำมันมันออกมา <laughs> พี่น้อง เห็นบ่ ย่างตัวไว้ ถ้ายำบ่ดีนี่ ใจเงี่ยงมันออกบ่ดีนี่ มีโอกาสที่มันสิปักคอเราพี่น้อง คันคาจะรอดจะรอดนี่ โอ้ย มันตะนายคือหยังเนี่ย กินข้าวก็บ่แซ่บ เฮ็ดหยังก็พอแต่หนหวย <laughs> คันก้างคาคอ เกือบแล้วเนี่ย แซ่บพี่น้อง อาหารบ้านๆ เฮา ปลาส้มทอด ตัวใหญ่ๆ แกมกับส้มผัก แจ่วพริกสด อุ้ย เข้ากัน มือมันยังมัน ก็เลยบ่อยากจับหัวคักปานใด <laughs> ปาด แซ่บๆ พี่น้อง เฮาจะเป็นเมนูแซ่บๆ บ้านๆ ง่ายๆ พี่น้อง มาฝากพี่ต่อน้องคือเก่า ปลาส้มทอด แกมส้มผักบั่วกับแจ่วพริกสด ตำผักเม็กแหน่ คันพี่น้องมักคลิปนี้ฝากจักหน่อยครับผม ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ บ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ channel เด้อครับผม ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกการติดตามมากๆ ถ้าบ่าวบ้านนากินบ่งาม กินบ่สุภาพ กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆ ครับ ไว้พบกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวบ้านนาขอตัวแล้วครับผม สวัสดีครับ